สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมเอกเวสป้าสาขาปากเกร็ดและวัชรพลนะครับ โอ้โห วันนี้นะครับเรามีรถแซ่บมากนะครับ เป็น Vespa Sprint 150 iget abs-s นะครับ ตัวนี้เสนอราคาอยู่ที่ 135,900 บาทนะครับ โอ้โห เป็นสีดำด้าน ตัดขอบสติกเกอร์สีแดงนะครับ ตัวนี้สวยงามมากนะครับ ลูกค้าสั่งแต่งออกจากร้านเลยนะครับ โอ้โห ไม่ต้องเสียเวลาแต่งเลยนะครับ ตัวนี้งานเป็นยังไงแต่งอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ตัวนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะที่เห็นนะครับ เป็นบังแต่คาร์บอนนะครับ โอ้โห ตัวนี้ราคาสับอยู่ที่ 1,300 บาทนะครับ พร้อมกับโลโก้ PIGO เป็นธงชาติอิตาลีนะครับ อีก 300 บาทนะครับผม โอ้โห ต่อด้วยไฟเลี้ยวครับ ดูนี่นะครับ 1 2 3โอ้โห เปิดก่อน นี่ โอ้โห ไฟวิ่งอย่างนี้สวยงามมากนะครับ โอ้โห ตัวนี้นะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ 4 จุดนะครับ หน้า 2 จุด หลัง 2 จุดนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 6,800 บาทนะครับ โอ้โห สวยงามจริงครับท่านผู้ชม โอ้โห ไม่รวมไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายนี่ราคา 4,800 บาทนะครับผม ถ้าราคาผิดพลาดประการใดก็เดี๋ยว แต่มันคงไม่หนีจากนี้นิดหน่อยนะครับ พยายามจำนะ <laughs> นะครับ โอเคนะครับ โอ้โห ทั้งไฟท้ายเนี่ย เดี๋ยวเรามาดู เปิดไฟเลี้ยวดีกว่า เปิดตรงไหนวะ นี่ โอ้โห ดูไฟเลี้ยววิ่งซะก่อน โอ้ สวยงามจริง สวยงามจริงนะครับ โอ้โห สุดยอด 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 มีเสียงด้วย โอ้โห สวยจริงครับไฟตัวนี้นะครับ โอ้โห แซ่บจริงๆนะครับ อ่ะ เรามาต่อกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ต่อด้วยประกับแฮนด์นะครับ งานซิปนะครับ ตัวนี้มันมาเป็นชิ้นดำเลยนะครับ ตัวนี้ 2,900 บาทนะครับ สวยมากนะครับ ตัวนี้งานสวยมากๆนะครับ นี่นะครับ ลองดูดีๆครับ มันเป็นเนื้อดำมาเลยนะครับ ต่อด้วยจุกปิดกระจกนะครับของมิสเตอร์บาลอนนะครับ 550 บาทนะครับ ต่อด้วยกระจกปลายแฮนด์ครับ ตัวนี้กระจกปลายแฮนด์เนี่ยจะจับง่ายนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ขนาดมืออ้วนๆนะครับ จะจับสบายมาก จะไม่ติดตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันยกค่อนข้างสูงนะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจับอีกมือหนึ่งให้ดูนะครับ นี่นะครับ มันจะไม่ติดมือนะครับ ตัวนี้น่าใช้มากนะครับ ตัวนี้ของยี่ห้อ RCB นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,250 บาทนะครับ โอ้โห ต่อด้วยตะขอนะครับ ตัวนี้ต้องเจาะนะครับ แต่เจาะแค่ชิ้นพลาสติกตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นชิ้นพลาสติกนะครับท่านผู้ชม ไม่ใช่เหล็กนะครับ เจาะตัวนี้นะครับอีก 1,450 นะครับ ยี่ห้อของไบเกอร์นะครับ คนไทย นะครับ แต่งานพรีเมียมสุดๆนะครับผมต่อด้วยนะครับ นี่เลยครับ ชุดน็อตนะครับ ชุดน็อตเลดนะครับ สีไทเทเนียมนะครับ ตัวนี้ชุดหนึ่งอยู่ที่ 2,050 บาทนะครับ นี่นะครับ ยาวไปถึงแคร้งเลยนะครับ สวยงามจริงครับ นี่นะครับ สวยไหมครับชุดน็อต โอ้โห สวยงามจริง นี่ครับ โอ้คันนี้แต่งสวยจริงๆนะพรีเมียมสุดเลย นะครับ อ่ะ ตัวนี้มาเป็นล้อดำเงาอย่างนี้อยู่แล้วนะครับท่านผู้ชม ล้อดำเงาอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ไม่เหมือนตัวที่ไม่มี S นะครับ ตัว S นี่เป็นล้อดำเงาอ่ะต่อมาไฮไลท์ครับ ของแรงนะครับ โช้คซีโรนี่ Make in ไต้หวันนะครับ โอ้โห ตัวนี้ปรับ หน้าตัวนี้ปรับ compression ได้ด้วยนะครับ โอ้โห แล้วก็ปรับพวก preload พวกสปริงได้นะครับ โอ้โห น่าใช้สุดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนะครับ จะไม่มี sub tank หลังนะครับท่านผู้ชม เป็นตัวรองท็อปนะครับ ตัวนี้ 25,000 บาทนะครับ ต่อด้วยมือลิงนะครับ มือลิงของยี่ห้อไบเกอร์นะครับ ปรับเบรกหลังนะครับ โอ้โห ตัวนี้ก็งานพรีเมียมสุดๆนะครับ ตัวนี้จำราคาไม่ได้นะครับ ขออภัยนะครับ ต่อมาด้วยตีนเป็ดนะครับ ตีนเป็ดนะครับ เพื่อให้ตั้ง ขาด้านข้างมั่นใจมากขึ้นนะครับ โอ้โห ตัวนี้เนี่ยไม่เกิน 500 บาทนะครับ โอเค นี่นะครับคร่าวๆนะครับ โอ้โห แล้วตัวนี้นะครับ ออกรถนี่มันเป็นเบาะ กำมะหยี่นะครับ ที่เห็นนี่ไม่ต้องตกใจนะครับ งานดำ powder coat นี่เราทำให้ลูกค้าพรีเมียมออกไปเลยนะครับ ใครออกรถกับเรานะครับ สวยงามมากนะครับ ดูนะครับ งานพรีเมียมสีดำสวยๆ7ชิ้นนะครับ ที่ผมเคยบอกนะครับ นี่นะครับ สวยจริง ๆนะครับ โอ้โห มือบงมือเบรกนี่ก็ทำให้เรียบร้อยเลยนะครับ งานอย่างดีนะครับโอ้โหสวยงามจริงครับคันนี้อ่ะให้เดินบนอีกรอบหนึ่ง ชอบจริงโอ้โหงานแต่งนี้นะครับ ไม่ต้องเสียเวลานะครับ ไปรอแต่งนะครับ ใครอยากจัดแบบนี้จัดได้เลยนะครับ ผมแนะนำนะครับ ราคานี้ถ้าผมจำผิดพลาดยังไงเดี๋ยวต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าคิดว่าน่าจะจำได้นะครับพอดีไม่ได้จดสคริปต์นะครับ เพิ่งเดินมาตื่นเต้นโอ้โหเข้าร้านมาโอ้โหพี่เอแต่งรถคันนี้สวยมาก นะครับโอเค ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Vespa X Scooter แล้วก็โดม Vespa X Scooter โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนนะครับโอ้โหเราสวยๆอย่างนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ เดือนนี้นะครับยังมีโปรโมชั่นนะครับ ดาว 5,000 ช่วยดาว 3,000 จ่ายแค่ 2,000 บาทนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ อย่าไปดูด้านขวานะครับ โอ้โห ผ้าสวยงามมากนะครับ <laughs> ไม่ได้หยิบออกนะครับ ต้องขออภัย โอเคครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ